อ้าวเป็นไรไอ้จอยทำไมทำหน้ากลุ้มใจอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยก็ไม่ให้ฉันกลุ้มใจได้ยังไงล่ะนาข้าวของฉันจะตายก็ไม่ตายจะรอดก็ไม่รอดนิ่งไปซะงั้น
ข้าบอกเองแล้วไม่เชื่อข้าว่าให้ใช้สารปรับปรุงดินแมวตาเพชร
นั่นสิลุงกำนันข้าน่าจะเชื่อตั้งแต่แรกรบกวนลุงกำนันทบทวนให้ฟังอีกครั้งหน่อยสิจ๊ะ
สารปรับปรุงดินแมวตาเพชรมีประโยชน์ในการปรับปรุงดินครบทั้งสี่ด้านทั้งด้านความอุดมสมบูรณ์ของดินด้านความโปร่งร่วนซุยของดินด้านความเป็นกรดด่างของดินและด้านชีวภาพของดินถ้าเอ็งจะปลูกพืชให้ได้ผลเอ็งต้องแก้ให้ครบทั้งสี่ด้านนี้ไงล่ะไอ้จอยซึ่งสารปรับปรุงดินแมวตาเพชรเขามีให้ครบอยู่แล้ว
จริงสินะเมื่อก่อนฉันมัวแต่อัดปุ๋ยอัดยาอย่างเดียวไม่เคยนึกถึงพื้นฐานองค์ประกอบสี่อย่างนี้เลย
นั่นละเขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขาหรือเกาไม่ถูกที่คันและสารปรับปรุงดินแมวตาเพชรได้ผ่านการพัฒนาวิจัยและพิสูจน์การใช้โดยนักวิชาการเกษตรมาแล้วใช้ได้เลยสนใจซื้อสินค้าไปใช้ติดต่อได้ที่